สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เดสาก็มีหัวข้อ ที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนนะคะ คิดว่าเนาะ แต่สาก็ทำมาแล้วกับแม่สานะคะว่า เราจะพูดกันว่า โน้มน้าวจิตใจแม่ของเรานะคะ ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่สากลับเมืองไทยเนาะสาก็ไม่ได้กลับตั้งนานเนาะ ไปเห็นแม่แล้วแม่ก็แก่ แล้วสาก็อยากให้ คนให้แม่น่ะรับคนมาช่วยแบบทำงานที่บ้านนะคะ ว่ายังไงทำความสะอาดช่วยแม่หรือซักผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแม่สาเขาไม่ยอมซักเครื่อง พี่สาวเขาก็มีเครื่องซักผ้าแต่แม่เขาไม่ยอม แต่เขาจะซักมือนั่งซักเองตลอด สาก็เลยขอแม่บอกว่าแม่ สาว่าอยากให้คนเอามาช่วยแม่นะคะแบบว่าทำความสะอาด บ้านแล้วก็ช่วยแม่ซักผ้า เขาไม่ยอมเขาไม่เขาไม่เอาค่ะเขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำเองได้ก็ทำเองมาตลอดอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่เอา อ่าทีนี้สาก็เลยพูดกับแม่เนาะสาก็เลยว่าแม่ สาก็ขอนะเพราะว่า ไม่ใช่อะไรหรอกว่าสาก็รู้ว่าแม่น่ะทำเป็นได้ทำเองได้ แต่สาก็อยากว่าทดแทนแม่ไงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่สาเด็กแม่ก็ดูแลสามาแล้ว แต่ตอนนี้สาก็ เออก็สบายแล้วเนาะก็อยากให้แม่สบายมั่งอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเยอะอะไรเงี้ย ให้แม่ มาช่วยคนเขาทำความสะอาดช่วยแม่อะไรเงี้ย อ่าเขาตอนแรกเขาไม่ยอมรับ พอไปแล้วแม่ไม่ไม่ทุกวันก็ได้โอเคถ้างั้นไม่ต้องทุกวัน อาทิตย์ละครั้ง ก็ได้ ถึงยังไงแม่ก็ต้องเอาสักวันหนึ่งนะแม่นะ อ่าสาก็จะได้แบบสบายใจอะไรเงี้ยก็ได้เห็นแม่สบายเนาะอะไรเงี้ย ผลสุดท้ายแม่ก็ตอบตกลงค่ะ ก็เลยรับข้อเสนอที่สาให้ก็เลยจ้างน้องเขานะมาทำความสะอาดให้ แล้วแม่ก็เลยแม่จะเลือกเอาก็ได้แม่จะเอาวันไหน แล้วก็ให้เขา ตัดสินด้วยไม่ใช่ว่าเราไปบังคับเขา ถึงเขายอมรับแล้วเราก็แบบว่า ให้เขาน่ะได้ตัดสินว่าเขาจะเอาวันไหน ทีนี้เออแต่ถ้าจะให้มาช่วยแม่จริงๆก็ให้มา วันโกนเนาะก่อนวันพระวันหนึ่งไง ว่าทำไมเขาต้องเอาวันนั้น เพราะว่าแม่เขาก็บอกมาเลยทีนี้เอให้มาช่วยแม่ซักผ้าแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ เวลา แม่เปลี่ยนน้ำดอกไม้แม่จะเปลี่ยนดอกไม้ที่บนหิ้งพระทุก ก่อนวันพระวันหนึ่งแม่ต้องเปลี่ยนทุกวันทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละครั้ง ก่อนวันพระแม่จะเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนน้ำหมดเลยแล้วก็ เอาขึ้นไป บ้านบ้านสามมันจะเป็นบ้านสองชั้นแม่ขึ้นลงลำบากทีนี้เขารู้ว่าเขาก็ขึ้นลงลำบากเขาก็เลยยอม เขาก็เลยเลือก ว่า เอาอาทิตย์ละครั้งสาก็เลย บอกพี่สาวจัดการให้ก็ให้ น้องเขานำมาช่วยทำความสะอาดซักผ้า อาทิตย์ละครั้งซักแล้วก็ทำความสะอาดทำห้องน้ำทำอะไรให้แม่เนาะ ถ้าแม่ต้องการอะไรวันนั้นเป็นวันของแม่แม่จะใช้น้องเขาทำอะไรก็ได้ที่แม่อยากใช้วันหนึ่งนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ก็เสร็จไม่ใช่ว่าต้องตลอดทั้งวันที่แม่เขาก็ไม่ได้เอาเยอะก็แค่ทำความสะอาดแล้วก็ช่วงตอนเช้าก็เปลี่ยนน้ำหิ้งพระแล้วก็เอาดอกไม้ขึ้น บนบ้านแล้วแม่ก็ต้องขึ้นเองแม่ไม่ต้อง เอาขึ้นบนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเองไง ค่ะนี่แหละสาก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆว่าเราควรพูดยังไงแล้วก็เขาแม่เขาจะยอมรับเราไม่ต้องไปบังคับแม่เราเหมือนกันถ้าเราพูดดีเขาก็ ฟังถ้าเรามีเหตุผลว่าเราพูดยังไงนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวสามาเล่าต่อก็ยังมีอีกเยอะกับแม่ของสานะคะที่สาพูดคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามสาเดี๋ยว ก็ได้รู้ว่าสาพูดแล้วเปลี่ยนอะไรแม่สาได้หลายอย่างนะคะอันนี้ครั้งที่หนึ่งที่สาเปลี่ยนได้ที่ให้แม่ยอมรับที่ให้คนเข้ามาช่วยทำความสะอาดแล้วก็ซักผ้าทำอะไรให้แม่ก็ขั้นที่หนึ่งแล้วมีขั้นที่สองอีกนะคะที่สาก็เปลี่ยนแม่สาว่า ให้แม่สาทำยังไงคอยติดตามไปกันแล้วกันนะคะเดี๋ยว เรามา คอยดูว่าสาพูดยังไงกับแม่นะคะ ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ